อ๋อ นี่ไง แปลงร่างเป็นอะไร แปลงร่างเป็นรถไฟ เสร็จแล้วมันก็เป็นอะไร อ๋อ นั่นข้างหน้ามันใช่ไหมครับ มีอะไร รถไฟมีอะไรมั่ง มีตาเหรอ มีจมูก ไหนหันมาให้แม่ดูหน่อยสิ ข้างหน้าหันมาให้แม่ดูหน่อย
ก็
อ๋อ นี่ไงมันแปลงร่างเป็นอย่างนี้เหรอ โอ้ โอ้แปลงร่างด้วยครับ แปลงร่างเป็นด้วยครับ โอ้ เป็นรถไฟแล้ว ปูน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 จึกจักจึกจักปูนป
ก็ โรงเรียนูจีดางเหรอ
น ครับ
ก็โรงเรียนจีดางเหรอ
ครับเสร็จแล้วมันก็แปลงเป็นอะไร แล้วก็แปลงเป็นหุ่นยนต์เหรอไหน
บ้านแล้ว
เออไหนแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ให้ดูหน่อย โอ้โหเป็นหุ่นยนต์แล้วหันข้างหน้ามาให้แม่ดูหน่อยครับ อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอ หันข้างหน้ามาให้แม่ดูหน่อยข้างหน้าอยู่ไหน เอา เบาๆเบาๆมันจะพัง หันข้างหน้ามาให้แม่ดูก่อน
ตะดู
อ๋อ อ๋อเจตาดูอยู่ ไหนหันข้างหน้ามาให้แม่ดูหน่อยจิโอ้ แปลงร่างเป็นรถไฟแล้วครับ ปูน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 โอ้อันใหญ่เลย
อะไรเลย
แปลงร่างแปลงร่างแปลงร่างโอ้ มีล้อด้วยเหรอ แปลงร่างหน่อยแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์โอ้โหแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์แล้วครับ หันหน้ามาให้แม่ดูหน่อยดิ โอ้โหเป็นหุ่นยนต์แล้วหันข้างหน้ามาให้แม่ดูไปให้เพื่อนๆดูหน่อยเร็ว เพื่อนๆอยากเห็นข้างหน้ามัน อ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอโอ้โหสวยมากเลยครับ มันแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์แล้วครับโอ้โหโอ้
ปิดน้ำเจอ
เป็นหุ่นยนต์เลย ปูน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 แล้วมันก็กลายเป็น Transformer ใช่ไหมเนี่ยโอ้ยแล้วก็กลับร่างเป็นอะไร กลับร่างเป็นรถไฟแล
กังไก่เหรอ้
วโอ้
กังไก่เหรอ
ค่ะกลับร่างเป็นรถไฟ เอา เบาๆเบาๆเดี๋ยวมันพัง ปูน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 จึกจักจึกจักปูนปูนโอ้แล้วก็แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ เอาปูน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 รถไฟมาแล้วก็โอ้ แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์แล้วครับทุกคน
กันไม่ได้
สวยมากๆเลย
กันไม่ได้
ดูดิ
กันได้
สวยมากๆเลยครับ เอา เอาเอาเบาๆเบาๆเดี๋ยวมันจะพังเบาๆ ค่อยๆทำครับค่อยๆทำ มันจะแปลงร่างเป็นอะไร
จังเก่งนะ
แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์เหรอ รถไฟแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ครับทุกคน
ดูกากก็นะ
โอ้เดี๋ยวมันก็กลายเป็นรถไฟโอ้โห ปุ้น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  ครับ เป็นรถไฟแล้ว จึกจักจึกจักจึกจักปูนปูนแล้วก็กลายเป็นอะไร จึกจักจึกจักปูนปู
อะไร
น โอ้โห คันใหญ่มากเลยครับทุกคน เด็กเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับ น้องเจตะกำลังเล่นรถไฟมันท่อนอยู่ครับ มันแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้ด้วยนะเพื่อนๆดูดิ โอ้โห สวยมากเลยไหนหันหน้ามาให้เพื่อนๆดูหน่อยมันสีอะไร หน้ารถไฟสีอะไรลูก มีล้อด้วยใช่ไหม ไหนหน้ารถไฟดูดิหน้ารถไฟ โอ้โหแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์นะครับรถไฟตัวสีฟ้านะครับ แล้วก็มันโอ้ นี่ไงนี่ไงข้างหน้ามาแล้วข้างหน้าตัวมันเป็นสีฟ้าข้างหน้าเป็นสีขาวหน้านะคะแต่ข้างหน้านั้นเป็นสีแดง มีล้อถ้าเกิดเราใส่ถ่านมันก็จะแปลงร่างแล้วก็วิ่งเป็นไฟนี่ไงน้องเจตะทำให้ดูแล้วมันแปลงร่างเป็น หุ่นยนต์แล้วครับนี่ไงมีหัวด้วยมีกี่หัว มีสองหัวแล้วอ๋อนั่นไงหัวอีกข้างบนน้องเจตะจับอยู่ มันมีหัวเป็นหัวทรานฟอร์เมอร์ด้วย แปลงร่างทรานฟอร์เมอร์
จะทำกันแล้ว
อ๋อนั่นไงโอ้โหโอ้โหแปลงแล้วครับโอ้โหโอ้โห สวยมากเลยครับเอาวางให้เป็น วางลงพื้นให้เพื่อนๆดูหน่อย วางลงพื้นให้เพื่อนๆดูหน่อยครับน้องเจตาครับ นี่วางลงข้างหน้าตรงนี้ให้แม่ดูก่อนแม่ยังมองไม่เห็นนะวางลงโอ้โหนี่ไง นี่ไงโอ้โหนี่ไงมันก็จะแปลงร่าง นี่ไงแปลงร่างเป็นทรานฟอร์เมอร์แล้วค่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหแปลงร่างแล้วครับมีปืนไหมลูก มีปืนไหม มีปืนด้วยนะคะทุกคนมีปืนด้วย เอาโอ้กลับร่างเป็นรถไฟปุ้นๆแล้ว เอาจะกลับร่างหรือจะแปลงร่างเอาทำดีๆทำดีๆเดี๋ยวมันพังทำดีๆ แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ทรานฟอร์เมอร์แล้ว มีปืนด้วยเหรอลูกมันมีปืนไหม เอามีปืนด้วยโอ้นี่ไงแปลงร่างเป็นรถไฟอีกแล้ว นี่ไงหน้าตาของรถไฟน้องเจตะ มีอะไรมีล้อเดี๋ยวลูกมีล้อเหรอ มีล้อไหมมันมีล้อไหม อือหือแปลงร่างแล้วครับแปลงร่างแล้วครับโอ้ โอ้ เออแปลงร่างอืมหืมโอ้โหแปลงร่างโอ้โหนั่นอะไรนั่นหลังคารถเหรอโอ้โหโอ้โหนั่นหลังคารถ อืมหลังคารถครับอันนั้น อืมอันนี้ล้อรถไฟ เอาอันนี้ตูดรถไฟเหรอนี่ไงข้างหน้ามาแล้วนี่คือข้างหน้ารถไฟครับ อืมเอาวางลงให้เพื่อนๆดูด้วยโอ้โหแปลงร่างเป็นรถไฟปูนปูน จึกจักจึกจักจึกจักปูนปูนมาแล้วแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ โอ้โหขึ้นมาแล้วครับเป็นหุ่นยนต์แล้วครับอืม ข้าคือหุ่นยนต์รถไฟเมนทอมมาแล้ว เปิดเอาใหม่ นั่นอะไรมันลูก
ต้องถูกเหรอ
หัวรถไฟหรือเปล่าหันมาหันแม่ดูดิอยู่ตรงไหน หันหน้ามา หันหัวมาให้แม่ดู อ๋อหัวมันนั้น หลังคารถเออ แล้วมันก็จะกลายเป็นรถไฟ แล้วมันก็จะแปลงร่างเป็นนั่นแหละหัวหุ่นยนต์เอ้าโอ้โหเบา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  เบาเบาๆครับเบาเบาๆครับลูกเบาเบา โอ้โหแปลงร่างโอ้โห เอานี่ไงหัวนี่ไงหัว
ก็
ก็ต้องทางนี้ เออตั้งไว้ นี่หัวรถไฟเออ เออเออบุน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  บุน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  ชักจึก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 ชักปุนปุน หันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้ดูหน่อย หันหน้ารถไฟมาทางนี้ ตาหันหน้ารถไฟมาทางนี้ เออ
แล้วก็ เราจะมาดองเหรอ
ครับรถไฟครับ แปลงร่างโอ้เป็นหุ่นยนต์แล้วครับโอ้ นั้นหัวหุ่นยนต์นะลูกจับอยู่นะ เอาแปลงร่างโอ้แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์แล้วครับโอ้ แปลงร่างแล้ว กลายเป็นรถไฟอีกรอบโอ้โอ้โอ้ แล้วก็เป็นหุ่นยนต์แล้วก็กลายเป็นรถไฟจึกจักจึกจักจึกจักปุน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 จึกจัก จักจึกจักปุนปุน แล้วก็กลายเป็นหุ่นยนต์อีกรอบโอ้โอ้เบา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  จึกจักจึกจักจึกจักปุนปุนเอ้ามันผิดทางแล้วนั่นมันต้องตั้งอีกทางนึง เอาหัวมันขึ้นมา หันตูดมันยกหัวขึ้นแปลงร่างรถไฟแปลงร่างอ๋อ หันหน้ามาให้เพื่อนๆดูหน่อย หันหน้ามาหันหน้ามาโอ้โหนี่ไงนี่ไงนี่ไงหน้ารถไฟนี่ไง นี่ไงครับนี่ไง เอามันแปลงร่างอีกรอบโอ้ โอ้โอ้โอ้ แปลงร่างแปลงร่างแล้วครับแปลงร่าง
ต้องจังไม่ได้ ต้องจังไม่ได้
จะให้มันเป็นอะไรล่ะลูกจะให้มันเป็นรถเหรอ จะให้มันรถก็ต้องใส่ถ่าน
ใจ ตกใจ
อ๋อรถไฟเหรอครับหันหน้ามามันกลายเป็นอะไรแล้วล่ะ หุ่นยนต์น่ะมันแปลงร่างเป็นอะไรมันแปลงถูกไหมน่ะ หันหน้ามาทางนี้หน่อยสิครับ หันหน้ามาให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ ดูโต๊ะแม่
เดี๋ยวฟังน้องเกง
แปลงร่างยังมันแปลงร่างยัง
เดี๋ยวฟังน้องเกง
ไหนแปลงร่างแล้ว
น้องเกงได้
แปลงร่าง
น้องเกงได้
แปลงร่างครับแปลงร่าง มืดทั้ง แปลงร่างเลยครับ แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ โอ้โห โอ้โห แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์แล้วครับทุกคนเห็นไหมครับนี่ไง อันนี้แปลงร่างเป็นรถไฟแล้วก็เป็นหุ่นยนต์หันหน้ามา ยกขึ้น โอ้โหตัวใหญ่มากเลยครับ หันหน้ามาให้เพื่อนๆดูหน่อย โอ้นี่เหรอครับโอ้บุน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  หันมาหันมาหันมาหันหน้ามาหาแม่ เออ เออ โอ้โห แปลงร่างได้ด้วยเหรอโอ้โอ้ โอ้โห สูงมากเลยครับดูหน้า รถไฟสูงมากเลยครับ อืม หันหน้ามาหาแม่ดูหน่อย โอ้นี่ไงโอ้ บุนดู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  ตอนนี้มันกำลังเป็นหุ่นยนต์อยู่นะคะ อ๋ออันนี้หัวหุ่นยนต์เหรอลูกอันนี้หัวหุ่นยนต์ โอ้นี่ไหนแม่ดูดิ รถครับรถไฟไหนแม่ดู นี่ค่ะนี่ค่ะโอ้มันเป็นแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์อันนี้หัวหุ่นยนต์อันนี้หน้ารถไฟ ก็ยกล้อดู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 โอ้ยกขึ้นโอ้โหแปลงร่างแล้วครับโอ้ โอ้ดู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 โอ้โหโอ้โหแปลงร่างแปลงร่าง อืม รถไฟมันท่องแปลงร่าง จึกจัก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 ปูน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 ถึกจัก ครับเจตะครับ อืม ไหนดูดิตัวใหญ่ไหมกลายเป็นอะไรอะ แปลงร่าง เอามาให้เพื่อนๆดูหน่อยแม่จับดู แม่ดูหน่อยเอามาให้แม่ดูก่อน เอามาให้แม่ดูก่อนลูก มีล้อด้วยนะครับทุกคน อ๋อมันมีล้อหมุนได้ด้วยโอ้โหนี่ไงล้อ หน้ารถไฟมีล้อด้วย มีล้อด้วยโอ้โห โอ้โห สวยมากๆเลยโอ้โห ดูดิหน้ารถไฟสวยจริงๆเลย แต่หันหน้าข้างหน้ามาให้แม่ดูก่อน <laughs> โอเคค่ะพบกันใหม่นะคะบ๊ายบายก่อนตาบ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> บอกเพื่อนๆก่อนรถไฟ รถไฟเจตะครับ ใช่ไหมบ๊ายบายบ๊ายบายเก่งมาก แล้วพบกันใหม่นะคะเพื่อนๆว่าน้องเจตะจะมีของเล่นอะไรมาให้เพื่อนๆดูอีกนะ ครับ